สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องเชนจังครับ มื้อนี้มาหาเห็ดระโงกครับพี่น้องครับ มาพ้อแบบโจโก้เลยครับ มาย่างมา มาพ้อเห็ดระโงก ดอกบาน วะ มันว่า แบบเด่นเลยครับ จักดอกจูมดอกบานบ่มีไผเห็นครับ นี่ครับ บ่รอแต่หมานมาอีกแล้วครับ พี่น้องครับ พุ้นนะ ดอกเหลืองโจโก้เลย โอ้ย ดีใจเอ้ย ดีใจคักบาดนี้ ว่าแม่นพ้อวันถืกเลขรางวัลที่ 1 อะโลดนะ พ้อเห็ดระโงกนี่ครับ ได้เมือแกงแล้ว ได้เมือแกงแล้วครับ พุ้นนะครับ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ เลยครับ พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะครับ ดอกใหญ่แฮงหลาย ดีใจบักอย่างคักเลย พุ้นมาพ้ออีก โอ้ย สวดจูกกูกเลยครับ พุ้นนะครับ ดอกกำลังจูมงามๆ ครับ นี่กำลังพอดีสดดอกละคำครับ พุ้นนะ ปู๊ด ว้าย ดีใจแฮง ดีใจแฮง ได้แกงแล้ว ได้แกงแล้ว มาบ่ผิดป่าแล้วครับ มื้อนี้ครับ เพิ่งฝนตกเพิ่งเซานะครับเนาะ ดอกบานก็เอาครับพี่น้องครับ บานก็บ่เป็นหยังครับ กินได้คือเก่าหั่นน่ะ นี่ดอกบานมันเป็นจั่งใด มันเกิดในอุ้มโจทย์เนาะครับเนาะ ก็พอได้เก็บอยู่ครับ พอได้เล็มไป เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะออกบ่หลายปานใดนะครับ เห็ดระโงกครับ เพราะว่ามันเริ่มสิเบิดยามมันแล้วเนาะครับเนาะ พุ้นน่ะ ดอกบานบักใหญ่เลย ตึง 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 โอ้ย ดีใจแฮงครับ พุ้นนะครับ โอ้ย ดอกบาน บ่เคยพบบ่เคยเห็นครับ โอ้ย ดอกบานก็เอาบ่เป็นหยังครับ ฮองถุงไว้ก่อนเนาะครับเนาะ เพิ่งเข้าป่าแรกก็พ้อเลยครับ บ่รอแต่หมานอีกเช่นเคยครับ เห็ดปวกก็บ่ค่อยพ้อครับ เห็นแต่เขาได้กันเนาะครับเนาะ เห็ดปวกกำลังเกิดหลายครับช่วงนี้ครับ เฮาก็ได้ นี่ครับ พ้อหมู่เดียวก็ดีใจแล้วล่ะ นี่ ผู้ใดเคยเห็นเนี่ยครับ อันนี้คือเห็ดอิหยังครับ เหลืองๆ ดอกเหลืองๆ นี่ แต่บ้านผมเขาเอิ้นเห็ดหำฟานครับ บ้านผมเอิ้นเห็ดหำฟานครับ ดอกเหลืองๆ นี่กินได้เด้อครับ นี่ครับ บางคนเขาก็บ่เอาครับ แต่ส่วนผมนี่ว่ามันแซ่บครับ นี่ครับ เห็ดเพาะฝ้ายกำลังพ่นนะครับ ดอกงามๆ เลยครับ นี่ครับ อ่อนๆ เด้อครับ นี่ครับ ใส่แกงหน่อหมอก ใส่แกงหน่อไม้นะครับเนาะ เห็ดเฮาได้บ่หลายครับ แต่เฮาก็คิดเมนูขึ้นมาอีกว่าสิแกงหน่อไม้ดีกว่า ใส่เห็ดเอา ซ้ำบะปีเอานะครับเนาะ เห็ดเด้ เห็ดบานสี่ห้าดอก แล้วก็เห็ดจูมสองสามดอก นี่กำลังย่างข้ามห้วยน้อยครับ นี่ครับ น้ำไหลดิ่งๆ เลยครับ เพราะว่าฝนตกเพิ่งเซานะครับ ยายน้อยบาร์เบอร์ก็ไปหาหน่อไม้มาเนาะครับเนาะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้โจดนะครับ เพิ่งเกิดใหม่ครับ นี่ก็คือขิงป่าครับ คือขิงกระต่ายนะครับ ใส่แทนย่านางเนาะครับเนาะ เฮาสิแกงหน่อไม้กินครับ มื้อนี้เมนูมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดก็บ่ได้หลายครับ ได้หมู่เดียวเนาะครับ ยายน้อยบาร์เบอร์กำลังปอกหน่อไม้ ปอกหน่อไม้นี่ละ แกงหน่อไม้นี่ละ บ่ได้กินดอกแกงเห็ดว่าซั่น แม่ออกคำก็กวยลูกอยู่ครับ นี่ครับ ใส่แม่ย่ามา แกงหน่อไม้กินได้แม่นะ แกงก็แกงตั๊วว่าซั่น กำลังจักครับ หน่อไม้งามงามครับ เพิ่งเกิดใหม่ นี่ก็เป็นเห็ดซ้ำมะปีเนาะ รวมกันใส่แกงหน่อไม้นะ ก็สิใส่เห็ดเผาะ ใส่เห็ดหำฟาน แล้วก็ผักกะแยงเนาะครับ กำลังค้างไฟขึ้นครับ ค้างหม้อขึ้นแหม เอ้า ค้างไฟ เพราะว่าค้างหม้อขึ้นครับ ฟดบกๆๆๆ เลย ถิ่มน้ำแรกนี่ ยายน้อยบาร์เบอร์ก็คั่น ขิงป่าอยู่นะครับเนาะแทนยานางครับนี่หอมมาเด้อครับพี่น้องครับใส่ขิงป่านี่สมัยโบราณโบราณเพิ่นพากินผู้เฒ่าผู้แก่เนาะครับใส่แทนยานางนะครับยามอยู่ไร่นามาผมก็มาเก็บบักพริกหลอครับ อยู่ข้างสานี่โอ้พริกหน่วยใหญ่ใหญ่ครับพี่น้องเผ็ดได้นี่ครับใส่เป็นบักพริกหลอใส่ในแกงหน่อไม้เนาะครับแซ่บน้ำท่วมสามาก็ปึ๊บปั๊บแกงใกล้สิสุกแล้วเตรียมบักพริกหลอลงไปครับนี่แกงหน่อไม้อยู่ไร่อยู่นาก็ประมาณนี้ชูรสลงไปยายน้อยบาเบอร์ อ่ะใกล้สิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเห็ดเพาะก็ ดอกแก่ดอกอ่อนแหน่มีฮอดเห็ดไข่หินพร้อมใส่บ่เห็ดไข่หินบ่บ่ขมมันว่า ใส่แต่เห็ดเพาะนี่ล่ะมันว่า อ้าวใส่เห็ดเพาะก็เห็ดเพาะยายน้อยบาเบอร์ก็ล้างเห็ดเพาะครับนี่อันนี้ก็เห็ดหำฟานครับผมก็ทิ่มลงไปนี่ที่เด็ดคือเห็ดหำฟานนี่อันนี้ผักกะแยงครับผักกะแยงนาเนาะครับเนาะทิ่มลงไปครับนี่อยู่ไร่อยู่นากินหยังน่ะก็แล้วครับพี่น้องแกงหน่อไม้กินน่ะก็แล้วเมนูเดียวน่ะก็อิ่มไปคือกันนะครับนี่ครับหอมเตะดังเลยครับพุ่นน่ะผักกินหอมผักกะแยงมีเห็ดหำฟานมีเห็ดเพาะนะครับเนาะมาเราก็มาตักนะครับเห็ดเพาะดอกอ่อนๆมีดอกแก่นำ โอ้ยหอมแฮงครับพุ่นนะครับแกงหน่อไม้โจทย์นะครับนี่ครับพี่น้องกินเช้าพอดีครับ เพราะว่าเราหาเห็ดบ่ได้เนาะเราก็กินแกงหน่อไม้นี่ล่ะเอ้าโอ้มีฮอดน่องงัวพร้อมน่องงัวมาแต่ไสอีกพอดี เขาเจ้าเอาน่องงัวมาให้เนาะครับถุงหนึ่งก็พอได้กินนำกันนี่ล่ะพุ่นนะครับโอ้แกงเห็ดเพาะร้อนๆนะ
ยายน้อยซิมก่อนอ้อยแซ่บแซ่บแซ่บ
พุ่นว่า
แซ่บได้พุ่นว่า
โอ้แกงเห็ดส่วนลูกสะใภ้
โอ้เนี่ยกินอันนี้กินน่องงัวเนี่ยแซ่บคือกันแซ่บแซ่บ
นะ มาพากันมีแต่คนหิวข้าวนะครับเนาะมาผู้หนึ่งกินน่องงัวผู้หนึ่งกิน แกงหน่อไม้มา
เบิ่งซิมเบิ่งดู
พุ่นว่า แม่ย่าว่าสิซิมน่องงัวเออ
แซ่บตัวละแซ่บแซ่บแซ่บ
พุ่นว่า
จั่งใดก็สู้แกงหน่อไม้บ่ได้คือเก่า
มาผมก็สิลองเบิ่งคือครับลองไอ้น่องงัวเบิ่งก่อนอ่อมน่องงัวครับ โอ้ยแซ่บแซ่บโอ้ยมากินนี่แหละผมมักน่องงัวครับนี่แกงหน่อไม้ไผสิกินก็กินผมกินน่องงัวผู้เดียวเนาะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
ยายน้อยว่า นั่นแกงหน่อไม้อ้อตำมือกันแล้วอ้อผู้ใดสิมาเนาะบาดนี้ครับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆครับโอ้ยพุ่นน่ะครับแซ่บครับพี่น้องกิน อยู่บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ พุ่นน่ะโอ้ยายน้อยก็ใส่คำใหญ่เลยยายน้อยบาเบือว่าโอ้แซ่บแซ่บแซ่บพุ่นว่าแกงใส่เห็ดเพาะนี่ครับมีฮอดบักพริกหลอเอ้า ก็ได้ว่ายายน้อยบาเบือซิมบักพริกหลอให้เบิ่งแหน่ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่โอ้บ่เผ็ดนะใส่เห็ดเพาะหนัง
ที่เด็ดเลยครับกินอยู่ไร่อยู่นานี่แหละครับโอ้ปั้นข้าวยายน้อยอ๋อคุยครับแกงหน่อไม้พุ่นน่ะเห็ดเพาะดอกขาวจุนพูนใส่ โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายแตกเอ้าจักคำใหญ่ๆบ่นะผมพุ่นนะครับกินบักพริกหลอโชว์พี่น้องก่อนนี่บักพริกหลอว้าบโอ้หวานว่าซั่นบ่เผ็ดครับพี่น้องโอ้ ยออกฮ้อนทีหลังเลยเผ็ดทีหลังครับบักพริกหลอนี่ครับกินกับแกงหน่อไม้สดร้อนๆนี่ครับกินไปกินมาก็เริ่มอิ่มแล้วครับอ๋อ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้นะครับมื้อนี้เราก็เมนูแกงหน่อไม้โจทย์เนาะครับเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับแซ่บๆนำกันครับอยู่ไร่อยู่นาก็กินตามประสาจั่งซี้ล่ะครับ มีหยังเราก็กินไปครับพอได้แซ่บๆถ่ายให้พี่น้องเบิ่งฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe ช่องเชนจังแล้วก็กดติดตามให้ด้วยครับเด้อไปแล้วครับขอบคุณครับที่มารับชม